สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูมิวจะมาสรุปนะคะลำดับและอนุกรมนะคะ ฉบับย่อแล้วย่ออีกให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนจะได้นำไปสอบนะคะ ปลายภาค ในส่วนนี้นะคะ นักเรียนเคยเรียนไปตั้งแต่ม.5 แล้วนะคะม.6 ก็จะเป็นเรื่องเดิมนี่แหละค่ะ แต่จะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ สำหรับ ลำดับนะคะลำดับ มันจะมีหลายประเภทนะคะ มีทั้งลำดับจำกัด มีทั้งลำดับอนันต์ และลำดับเนี่ยยังแยกออกเป็นลำดับเลขคณิต และเลขาคณิตอีกนะคะ อนุกรมก็เช่นเดียวกันค่ะ อนุกรมก็มีอนุกรมเลขคณิต อนุกรมเลขาคณิต เดี๋ยวก็มีผสมกันนะคะ ในส่วนนี้จะมาสอนในส่วนที่เป็นพื้นฐานนะคะ ลำดับจำกัด ลำดับจำกัดเป็นยังไง ลำดับจำกัดคือลำดับที่มี ตัวสิ้นสุดนั่นเองค่ะ เช่น 1 2 3ไปเรื่อยๆจนถึง 100 เห็นไหมคะ เรารู้ตัวสุดท้ายว่าตัวสุดท้ายมันคืออะไร นั่นแหละค่ะ เขาจะเรียกมันว่าลำดับจำกัด ส่วนลำดับอนันต์ก็จะคล้ายๆกับลำดับจำกัดนั่นแหละค่ะ แต่เราจะไม่รู้ตัวสิ้นสุดนะ ว่าตัวสุดท้ายมันคืออะไร แบบนี้เขาเรียกมันว่าลำดับอนันต์ค่ะ 2 4 6 ไปเรื่อยๆ n ไปเรื่อยๆอีก แบบนี้เขาจะเรียกมันว่า ลำดับอนันต์ค่ะ สำหรับลำดับนะคะจะแบ่งที่ครูบอกไปก็คือแบ่งได้เป็น ลำดับเลขคณิตนะคะ อีกตัวนึงก็จะเป็นลำดับเลขาคณิต และครูคิดว่านักเรียนคงจะจำสูตรของมันได้ใช่ไหมคะ สูตรหากินของนักเรียนเลยนะคะ ของเลขคณิตจะเป็น an เท่ากับ a1 นะคะ บวก n ลบ1คูณกับ d ส่วนลำดับเลขาคณิตนะคะ an เท่ากับ a1 r ยกกำลัง n ลบ1ค่ะ เวลานักเรียนดูลำดับนะคะ นักเรียนจะแยกไม่ค่อยออกนะคะ ว่าอันไหนเป็นลำดับเลขคณิต อันไหนเป็นลำดับเลข เลขาคณิต นะคะ ถ้าเป็นเลขก็จะใช้สูตรนี้นะคะ ถ้าเป็นเลขาก็จะใช้สูตรนี้ ในการแยกนะคะ ให้นักเรียนหาค่าของ d และ r สำหรับ d นะคะ จะเป็นของลำดับเลขคณิต d นะคะ ก็คือเขาจะเรียกมันว่าผลต่างร่วม ส่วนลำดับเลขาคณิตเราจะพบว่ามันไม่มี d แต่มันจะมี r เขาจะเรียกมันว่าอัตราส่วนร่วมนะคะ ให้นักเรียนมาหา2ตัวนี้ก่อน แล้วนักเรียนจะรู้นะคะ ว่ามันคือเป็นเลขคณิตหรือเป็นเลขาคณิตนะคะ ในการหาก็แค่ง่ายๆค่ะ ลองลบมันก่อน2ลบ4ลบ2เหลือ2 8ลบ4เหลือ 4 ฉะนั้น เลขที่ลบออกมาได้มันมีค่าไม่เท่ากันนะคะ ตัวนี้เป็น 2 ตัวนี้เป็น 4 ฉะนั้นมันลบกันไม่เท่ากัน มันก็ไม่ใช่ลำดับเลขคณิตค่ะ มันก็จะกลายเป็นลำดับ เลขา คณิตนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตอบนะคะ ให้นักเรียนลองเช็คดูก่อนว่ามันถูกจริงไหมนะคะ ในการหาลำดับเลขาคณิตนะคะ ก็คือให้เอาพจน์หลัง มันเป็นอัตราส่วนร่วมใช่ไหมคะ ก็คือการเอาพจน์หลังมาหารด้วยพจน์หน้านั่นเองค่ะ 4 หาร 2 นะคะ เหลือ 2 8 หาร 4 ก็เหลือ 2 เห็นไหมคะ เป็นตัวเลขเดียวกันเลย ฉะนั้นลำดับนี้เป็นลำดับ เลขาคณิตค่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ลองลบกันดูก่อน 4 ลบ 2 เหลือ 2 6 ลบ 4 เหลือ 2 ลบกันเป็นเลขตัวเดียวกันเลยนะคะ มันเท่ากัน แสดงว่ามันคือลำดับเลขคณิตค่ะ ข้อต่อมานะคะ ลอง 10 ลบ 5 ดูซิ เหลือ 5 15 ลบ 10 ก็เหลือ 5 ฉะนั้นเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ข้อต่อมา 10 ลบ 5 ได้ 5 20 ลบ 10 ได้ 10 ไม่เท่ากันแล้ว ฉะนั้นเราลองมาเช็คด้วยการหารดูนะคะ มาหาอัตราส่วนร่วมดูว่ามันหารได้เท่ากันไหม 10 หาร 5 นะคะ เหลือ 2 20 หาร 10 นะคะ เหลือ 2 แสดงว่าลำดับนี้เป็นลำดับเลขาคณิตนะคะ ในสูตรนะคะเราก็จะเจอตัวแปรหลายตัวเลยนะคะ an นะคะ คือพจน์ที่เราต้องการหานะคะ a1 a1 ก็คือง่ายๆค่ะ ก็คือพจน์แรก พจน์แรกคืออะไรคะ พจน์แรกมันก็คือตัวแรกของลำดับนั่นเองค่ะ ในข้อนี้นะคะ ในข้อนี้ a1 ก็เป็น 2 อันนี้ a1 เป็น 2 ข้อนี้ a1 เป็น 5 ข้อนี้ a1 เป็น 5 ค่ะ จากนั้น n คือตรงไหน n คือเราถ้าเราหาพจน์ที่เท่าไหร่ สมมติตรงนี้เป็น a n เป็น 3 นะคะ เราก็แทน n ตรงนี้นะคะเป็น 3 นะคะ ตามโจทย์ที่เขาให้หา จากนั้นค่า d ค่า r เรารู้แล้วว่ามันคืออะไร ตัวแรกคือพจน์ที่ 1 นะคะ a1 ตัวต่อไปคือพจน์ที่ 2 ตัวต่อไปคือพจน์ที่ 3 นะคะ 15 คือพจน์ที่เท่าไหร่คะ 15 ตัวนี้ 15 ตัวนี้คือ a3 นั่นเองค่ะ หรือว่าพจน์ที่ 3 นั่นเอง จากนั้นนะคะเราลองมาดูโจทย์กันนะคะ เขาบอกว่าจงหา4พจน์แรกของ ครูเริ่มเขียนโจทย์นะคะ an จงหา4พจน์แรกของ an เท่ากับ 2n ลบ7ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้หา4พจน์แรก ฉะนั้นวิธีทำนะคะ การหา4พจน์แรกก็คือหาตั้งแต่ a1 a2 a3 a4 นั่นเองค่ะ ในการหานักเรียนแค่แทนตรงนี้นะคะ แทนเลขตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเลข n นะคะ ตรงไหนที่มี n ให้แทนเป็นเลขนั้นนะคะ ก็จะได้ว่า 2 n เปลี่ยนเป็น1ลบ7นะคะ2คูณ1เป็น2 2ลบ7เท่ากับลบ5นะคะ ต่อไปข้อถัดมานะคะ ก็แทนที่เดียวกันนี่เลยค่ะ แทนที่เดียวกันนั้นเลยนะคะ ก็จะได้เป็น2คูณ2ลบ7 2 2 4นะคะ ลบ7เท่ากับลบ3แล้วมันจะมีวิธีหาอีกวิธีนึงนะคะ แต่ให้นักเรียนหาโดยวิธีนี้ไปก่อน5 2คูณ3เป็น5 5ลบ7 2คูณ3เป็น6นะคะ ลบ7นะคะ เหลือลบ1ค่ะ ถัดมานะคะ2เปลี่ยน n เป็น4ลบ7นะคะ4 2 8ลบ7เหลือ1นะคะ ดังนั้นนะคะ4พจน์แรกของเราก็จะได้เป็นลบ5ลบ3ลบ1แล้วก็1นั่นเองค่ะ ครูขอเขียนย่อนะคะ ถ้าอันไหนครูบวกลบผิดก็ขออภัยด้วยนะคะนักเรียน ต่อมาจงหา4พจน์แรกของ an เท่ากับ2กำลัง n ลบ3นะคะ วิธีหาเหมือนกันเป๊ะเลย a1 a2 a3 a4 บางครั้งครูอาจจะให้โจทย์ในข้อสอบคล้ายๆกันนี้นะคะ ก็แค่เปลี่ยนตัวเลขหรือทำให้มันยากขึ้นหรือง่ายขึ้นอีกนิดนึงนะคะ2ตรงนี้เป็นตัวค่าคงตัวนะคะ ให้คงมันไว้เหมือนเดิม n ตรงนี้ต้องเปลี่ยนตามเลขตรงนี้นะคะ เป็น1ลบ3ให้นักเรียนเขียนไปก่อนก็ได้ค่ะ2กำลัง2ลบ3 2กำลัง3ลบ3 2กำลัง4ลบ3นะคะ2กำลัง1เป็น2ลบ3เหลือลบ1 2กำลัง2เป็น4ลบ3เหลือ1 2กำลัง3เป็น8ลบ3เหลือ5นะคะ2กำลัง4เป็น16 16ลบ3เหลือ13นะคะ ดังนั้น4พจน์แรกของเราก็คือลบ1 1 5 13นะ 13 นักเรียนลองไปทดในกระดาษเองนะคะ ไม่ต้องทำลัดแบบครูก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างถัดมานะคะ จงหาพจน์ที่ 15 ของลำดับเลขคณิต มันบอกว่าหาพจน์ที่ 15 ใช่ไหมคะ แสดงว่าเขาให้หา a 15 นั่นเองค่ะ ของลำดับเลขคณิต 258 ใช่ไหมคะ สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะนำไปแทนค่าในสูตรก็คือหา a1 ก่อน a1 ของเราก็คือพจน์แรกนะคะ พจน์แรกในที่นี้นะคะก็คือ 2 นะคะ อีกตัวนึงที่จะต้องหาคือค่า d ค่ะ ค่า d หาได้จากพจน์หลังลบพจน์หน้านะคะ 5 ลบ 2 จะเหลือ 3 นะคะ หรือนักเรียนอาจจะนำ 8 ไปลบ 5 ก็ได้ค่ะ จะได้ค่าเดียวกันก็คือ 3 นะคะ จากสูตร ครูคิดว่านักเรียนจำสูตรกันได้ทุกคนแล้วนะคะ เพราะสูตรนี้นักเรียนท่องมาเยอะมากเลย an เท่ากับ a1 บวก n ลบ 1 คูณกับ d นะคะ จากนั้น a1 ของเรานะคะ a1 ของเราก็คือ 2 บวก n n คือเขาให้หา an นะคะ คือ a15 นั่นเองนะคะ ตรงนี้ n ของเราก็คือ 15 15 ลบ 1 นะคะ คูณกับ d ของเราก็คือ 3 จากนั้นเขียน 2 ไว้เหมือนเดิม 15 ลบ 1 เหลือ 14 14 คูณ 3 นะคะ จากนั้น 2 เขียนไว้เหมือนเดิม นำ 14 ไปคูณ 3 ได้เลยค่ะ 3 4 12 ใส่ 2 ทด 1 3 1 เป็น 3 บวกอีก 1 เป็น 4 นะคะ จะได้ 42 บวก 2 นะคะ ตอบ 44 ค่ะ ดังนั้นพจน์ที่ 15 นะคะ ของลำดับเลขคณิต 258 ไปเรื่อยๆนะคะ จะเท่ากับ 44 ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ จงหาพจน์ที่ 3 นะคะ พจน์ที่ 3 แสดงว่าเขาให้หา a3 ของ an เท่ากับ n คูณกับ n บวก n ลบ 8 นะคะ ในข้อนี้เขาให้เป็นพจน์ทั่วไปของลำดับมาแล้วนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องไปใช้สูตรนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องไปใช้สูตรเหมือนข้อนี้นะคะ ที่ข้อนี้ต้องใช้สูตรเพราะเขาไม่ได้มีพจน์ทั่วไปให้ เขามีเป็นลำดับแบบนี้ให้นะคะ นักเรียนจึงต้องนำสูตรมาใช้ แต่ข้อนี้นะคะ เขาจะไม่มี ไม่ต้องนำสูตรมาใช้ เพราะว่ามันมีพจน์ทั่วไปมาให้แล้ว จากเลยนะคะ นักเรียนก็เขียนพจน์ทั่วไปลงไปได้เลย an คือสิ่งที่เขาให้หานะคะ เขาให้หาพจน์ที่ 3 ก็คือหา a 3นั่นเองค่ะ n ของเราในที่นี้ก็คือ 3 นะคะ n ลบ8นะคะ n ตรงนี้เป็น 3 นะคะ3ลบ8นะคะ จะเหลือลบ5ลบ5คูณ3ก็จะกลายเป็นลบ15นะคะ พจน์ที่ 3 ของพจน์ทั่วไปอันนี้นะคะ ก็คือตอบลบ15นั่นเองค่ะสำหรับลำดับเลขาคณิตนะคะ ครูจะขอยกตัวอย่างเพียงแค่ตัวอย่างเดียวนะคะ แล้วก็พานักเรียนหาอัตราส่วนร่วมอีก 2 ข้อนะคะ เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับลำดับเลขคณิตนั่นแหละค่ะ วิธีทำนะคะ จะทำคล้ายกันเลยนะคะ เขาบอกว่าจงหาพจน์ที่ 5 แสดงว่าเขาให้หา a5 นะคะ นักเรียนของ 2 4 8 ไปเรื่อยๆ อันดับแรกที่นักเรียนจะต้องหาคือ a1 ที่ครูให้หา a1 เพราะเราจะต้องใช้สูตรนะคะ เพราะในข้อนี้เขาบอกลำดับมาให้นะคะ เขาไม่ได้บอกพจน์ทั่วไปมาให้ พจน์ทั่วไปดูง่ายๆนะคะ ก็คือมันจะขึ้นต้นด้วย an แบบนี้มาให้ ถ้ามันไม่ขึ้นต้นมาให้ แล้วก็ใช้สูตรนะคะ เพื่อหา a1 ของเรานะคะ ก็คือตัวแรก ตัวแรกก็คือ 2 ต่อไปลำดับเล